สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายสุขุคนขับพอกับผมทวีคนเดิม นะพร้อมกับบรรยากาศพร้อมกับตัวเลขของอาจารย์ออกเคยทำได้ ลาวพัฒนาเมื่อนี้พี่น้อง ลาวพัฒนาของอาจารย์ออกเคยทำได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กลับมาแล้วนะครับ ถือโอกาสลงให้พี่ให้น้องในช่วงกันอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับทางวัดชลประทาน ตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น นับเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน นับนี่คือทางวัดชลประทาน ก่อนจะไปดูตัวเลขก่อนจะไปชมตัวเลขนะครับของ อาจารย์ออกเคยทำได้นะครับเฮา นำเสนอ หรือว่า เราประชาสัมพันธ์งานบุญ ให้กับทางวัดชลประทานเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงานบุญกฐินวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับเรียนเชิญพี่น้องมาสอยดาวกันเป็นเจ้าภาพกองกฐินยิ่งใหญ่นำกันพี่น้อง นะครับ เรียนเชิญพี่น้องมาเป็นเจ้าภาพกองกฐินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เริ่มวันที่ยี่สิบหก นะครับถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับทอดถวายกับวันที่ยี่สิบแปด ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ นับสำหรับแนวทางตัวเลขของ อ่า อ่าอาจารย์ออกเคยทำได้ ลาวพัฒนา อ่าเมื่อนี้ นะครับลงไห้ออกวันที่ยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ด นะวันจันทร์ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อมือออกนะครับหรือวันจันทร์จะถึงนี้นะครับเนาะ สำหรับหมายเลขบัญชี ทางวัดแอดจะลงให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะพี่น้องอยากจะร่วมทำบุญ ก็เรียนเชิญ นะครับโอนผ่านหมายเลขบัญชีทางวัด
ที่ทางวัดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับของกรุงไทย พี่น้องอยากจะร่วมทำบุญหรือว่า อยากจะซอย สร้างศาลาอเนกประสงค์ทางวัดชลประทาน ซึ่งเป็นบุญกฐินในวันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะครับที่จะถึงนี่ นะครับสี่ศูนย์ เจ็ด ศูนย์สามสองห้าเจ็ดสองเจ็ดนี่คือหมายเลขบัญชีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พระครูสุรัตนานุกิจพี่น้องเจ้าอาวาสทางวัดชลประทาน นะครับ
นับเป็นหมายเลขทางวัดเด้อพี่น้องเด้อหมายเลขบัญชีทางวัดนะครับเป็นหมายเลขบัญชีกลางทางวัดพี่น้องนะครับเนาะ คนละห้าบาทสิบบาทนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะ อ่ะนี่คือทางวัดชลประทาน ที่แอดประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งในช่วงน้องกัน บ่อยๆนั่นแหละพี่น้องนะครับพี่น้องก็อาจจะบ่ทันได้เห็นบางคนมาใหม่อยากบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ หมายเลขบัญชีแอดจะวางให้นะครับ อ่าช่วงตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะผู้ที่เพิ่นโอนผ่านมาแล้ว นะเพิ่นก็ทักมาว่าแอดได้โอนแล้วเด้อ ไว้หลวงปู่แล้วว่าซั่นว่า นะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้อยศิลาก็ขอบพระคุณพี่น้องให้เจริญเจริญให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับก็ขอบพระคุณคุณแม่ทัศ ทัศนีปันนานะครับที่ฝากมาทางช่องทวีคนเดิมสองร้อยบาทให้ไปร่วมทำบุญกฐินน้ำหลวงปู่น้ำในเด้อว่าซั่นทางวัดชลประทานว่าซั่นว่า เอานะครับอนุโมทนายินดีนะครับวันที่ยี่สิบ แปดตอนเช้าเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาถวายเพิ่นใส่ซองถวายเพิ่นเลยเด้อ นะครับได้หน่อยได้หลาย สมทบกันไป นะครับสร้างศาลาอเนกประสงค์ภายในวัด นะครับเรียนเชิญแฟนๆพี่น้องสุขุคนมาเบิ่งสาวน้อย เพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ นะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคน นะครับมาเบิ่งหมอลำกันเราให้กำลังแรงใจทางวัดชลประทานนำ นะครับ เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ออกคำวัดตอนนี้พี่น้อง อืม ฮะ โอ้วัดฟันฟื้นไปใส่บุญ โอ้ฝนตกแห้งเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ อืมเอาพี่น้องหลวงปู่ไปเอานั่นติ เอาดอกไม้ติ
จ้า
โอ้ ไอหมอลำ หมอลำเพิ่นลงใส่หมอลำ
บ่ทันมีหม่อง
ลงเดินนี่ติ เดินนี่ลงได้บ่ถ้าฝนตก
ลงบ่ได้ดอกตาว่าจะเอาดินลงอีกมันบ่ทันมีงบอยู่นะ
ย่านเป็นสนามโรงเรียนอยู่
โรงเรียนก็แคบคือเก่า
โรงเรียนก็แคบติ ท่านได้ก็ได้เบิ่งนี่แหละแต่ว่ามันสิฝนบ่ตกกับใครอยู่เนาะ
เพิ่นว่ามันสิออกมืออื่นนี่ล่ะ
เออออกมาเอื้อนแหละแต่ว่าเฮาก็ ภาวนาไว้มันตกเนาะ เจ้ มันสิลงได้บ่ล่ะรถก็ได้
แต่รถเขาเอารถเหยียบดินเนี่ย
รถสิบล้อรถหมอลำมันคันใหญ่เด้ มันหนักเด้รถลำโพง เออ
หมอลำหน่อยเนาะ
หมอลำน้อยเนาะหมอลำใหญ่เนาะ เปลี่ยนแล้วรถก็แล่นถนนใหญ่เพิ่นแล้วพี่เนาะถนนใหญ่เพิ่นแล่นออก เป็นสระไปแล้ว
คันบอกบ่ได้นั่นเพิ่นว่าสิให้เขาดีต้น
อืมโอ้
ครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ออกเคยทำได้มาแล้วพี่น้อง วิ่งบนล่างนะครับก็คือเก้าเม็ดเดียวจับคู่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าหก เก้าหก เก้าแปด เก้าแปดพี่น้องวงกลมที่เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าแปดได้พี่น้องเด้อ นี่คือวันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขของอาจารย์ออกเคยทำได้ ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อแอดลืมเขียนลาวพัฒนาลงไป ว่าเป็นอย่างพี่น้องนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วล่ะ เราแคปหน้าจอไว้สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบลาวพัฒนาของอาจารย์ออกเคยทำได้ เราขอบคุณอาจารย์ออกเคยทำได้หลายๆด้วยอาจารย์เด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ชื่นชอบก็จัดขัดก็แค่ผ่านเราเสนอเพื่อความสุขสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นขอบคุณพี่น้องทุกๆคนทุกแรงเชียร์แรงใจที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับ
โอ้บางนี่มันก็บ่มีบางคนเบิ่งแล้วคนบ่น้อยหรอก คนสิมาเป็นบ่น้อยเด้คนที่มาเบิ่ง อืมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
บ่ได้ก็จำเป็นแล้วมัน
เพราะว่าสลามันเฮ็ดจังได๋บ่มีหม่อง
รถแต่รถหมอลำก็หลายแล้วเนาะ
รถหมอลำก็บ่มีหม่องสิจอด
จอดไปบุบาท
สี่สิบห้าสิบคันพุ่น
โอ้ย
แต่หมอลำก็สี่ร้อยคนเหรอ
มาโถ
ไปเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิหน่อยเด้อ อืม
เต้นเต้นอยู่ว่าลูก
หางเครื่องนี่
สามร้อยกว่าเหรอ
แต่รถบัสก็สี่คัน สิน้อยจิ หาพี่น้องนะครับบรรยากาศ อยู่ภายในวัดแม่ออกเพิ่นกำลังพาฟืน ไว้จะไปดังห่อข้าวตอกข้าวต้ม
โอ้ย
เมื่อบุญ ครับสาธุครับ
เจริญเจริญเด้อ
เจริญเจริญได้เลขตัวใดได้เลขดีบ่
มาเอาบุญ
เจ้
บ้านโป่งเอียดน้ำกันเด้อ
เอา
เรื่องเลขนี่บ่
มาเอาบุญบ้านพวกเอียด
สอยดาวนำเด้อสอยดาวหลายรางวัลเยอะแยะ
เจ้สอยดาวอ่ะ สอยดาว
รางวัลหมอลำมีฮอดหัวหน่อยพุ่นเด้
เจ้
ท้องหมอลำสามเซนแขนท้องหลวงพ่ออีกสองสามวง
ปาดโถ
มีหรอก
มี
หมอลำนั่นแหม่
หมอลำนั่นหางบัตรนั่น
เอ็มร้อยเพิ่นว่า
หมอลำนั่นหางบัตรหางตัวน่ะ ชิงทอง
ผู้ใดมี
เอาเอ็มร้อยมาลงหมอลำเพิ่นเจียวสามเซน
โอ้
แขนท้องของหลวงพ่อ
โอ้แหวนทองไปทางหลวงพ่อ ครับ อืม เอาผู้ใดจะโชคดี
เอ็มร้อยเอามาสูบ
เออ
เขียนชื่อใส่ว่าซั่น
อืมผู้ใดจะโชคดีพี่น้องเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนแรกเด้อ นะครับนี่คือบรรยากาศ ฝนก็ตกเมื่อคืนพี่น้องพึ่มมาอีกแล้วมืดฟ้ามัวดินมาแล้วพี่น้อง นะครับนี่ก็ละพี่น้อง
ตกอีกแล้วเนี่ย
วัดบ่เจริญเด้พี่น้องวัดพันเจริญนะครับกำแพงของท่านมี รายได้ทุกบาททุกสตางค์ที่เพิ่นสร้างเพิ่นหาอยู่นี่
ซอย
นะครับ
ซอยหลานเด้อ
ครับเพิ่นก็สิหามาเฮ็ด
ซอยเหลือเนี่ย
ครับเพิ่นก็สิหามาเฮ็ดไอ้ศาลาอเนกประสงค์เนาะ
สิพัฒนาบ้านวัดชนประทานค่ะ
วัดชนประทานเนาะ
บ้านโป่งเอียด
บ้านเฮามีจากหลังคาก็เจ็ดสิบบ่
เท่าใดร้อยเท่าใดอันนี้
ร้อยหลังคานี่ดิปั้นน้อยๆพี่น้อง น้อยนั่นพี่น้องตอนหมอดทั้งนาน เขาก็ปั้นนี่ล่ะที่เว้านะครับแต่ว่าบ้านเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจหลักบ้านเพิ่นสามัคคีลงวัดลงว่า
หนองน้ำน่ะงามงาม
หนองน้ำนี่
ใจแจ้งเยอะดี
อืมหนองน้ำงามๆหมอลำบ่ต้องห่วงเด้อหมอลำเด้อฝากไปถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ
สิพาสาวน้อยเล่นน้ำอยู่
นะครับ บอสโจหรือว่าอ่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือว่าหางเครื่องไม่ต้องห่วงนะครับ สระน้ำนี่
มีน้ำอาบปลุงอาบ
นี่นางอาบอาบเลยนะครับคำผุนร่วมมิตรมานี่กับตัวน้ำตามๆพี่น้องคณะใดมันก็ลงน้ำสระนี่พี่น้อง
อาบที่ พาสาวน้อยไปปั่นเพลงสีของน้ำอยู่
<laughs> อีโป้งอ่ะเออใส่อีโป้งกันป่ะ
อีพวงความเบียด
อืมอืมพี่น้อง
ก็ที่อัน เด็กน้อยใส่อีพวงความเบียดเนี่ย
ผู้ใด ครับ อืม
วันที่สิถึงย้ายเบอร์สี่ที่
ผู้
จึงร้อยหาเอาหมดหา
ครับนะพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า